สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเสื้อนะคะ อย่างที่ดาวบอกทุกครั้งเลยนะคะว่าเสื้อน่ะเวลาเราแขวนไว้นะคะ หรือว่าเวลาเรายกให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตัวเราเองอะค่ะ เรายกให้ลูกค้าดูนะคะ เวลาวันนั้นเราใส่สีเขียวฝรั่งนะคะ เป็นสีเขียวฝรั่งเป็นดอกแก้วสามมิติ ใส่สีเขียวฝรั่งแล้วก็ยกสีให้ดูนะคะ ลูกค้าก็จะไม่ค่อยสั่งกันนะคะ จะสั่งแต่สีเขียวฝรั่งที่เราใส่นะคะ แต่พอเวลาเรายกให้ดูแบบมันดูไม่ออก มันดูไม่ออกว่าจะใส่สวยไหมอย่างเงี้ยค่ะ จะใส่สวยไหม จะใส่ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านก็จะแบบ เออ จะใส่สวยหรือเปล่า ดาวจะใส่ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้าใจได้ว่าบางทีเราไม่มั่นใจนะคะเนาะว่า เอ๊ะ มันจะสวยไหม ผ้ามันจะไอ้นี่ ผ้ามันจะดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเราคือขายเสื้อผ้านี่มันก็สารพัดนะคะคุณพี่ เพราะว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยมาถึงแล้วจะสวยเลยจะขายได้เลย ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าต้องให้ทำให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยมันสวยจริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะแบบโอ้จะได้ขายนะแม่ค้าน่ะ ถ้าคนถามดาวบอกว่าดาว ถ้าขายผ้านะกำไรดีรวยแสนรวย พี่ขาหนูบอกเลยว่าถ้าหนูถ้าหนูไม่เริ่มขายแต่แรกมาหนูจะไม่ขายเลยเสื้อผ้า <laughs> จริง เพราะว่าเสื้อผ้าน่ะมันลงทุนแบบ คือลูกค้าอย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าซื้อตัวหนึ่งแม่ค้าซื้อสามตัว ลูกค้าซื้อสิบตัวแม่ค้าซื้อยี่สิบตัวอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นอย่างนั้น คนขายเสื้อผ้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าทราบกันดีเลยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าบางทีอ่ะ อย่างเราตัดมาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราตัดแต่ไซส์สามสิบแปดอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะตัดแต่ไซส์สี่สิบอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องตัดตั้งแต่สามสิบแปดยันถึงไซส์สี่สิบหก บางอันตัดถึงห้าสิบสอง ก็ต้องยาวถึงถึงห้าสิบสองเลยนะคะ แต่เราขายได้แค่ไซส์สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง อย่างเงี้ย แล้วไซส์สี่สิบแปด สี่สิบ ห้าสิบ มันขายไม่ได้ หรืออาจจะขายได้แต่ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กขายไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างเลยค่ะ มันแม่ค้าขายผ้านี่คือแบบสารพัดปัญหาที่จะต้องเจอนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดมาถึงสวยแล้วใส่แล้วขายได้ ไม่ใช่นะคะ ท่านใดที่ไม่เคยลองลองดูไหม <laughs> ลองดู <laughs> อย่าบอกว่าโอ้ยแม่ค้าเนาะกำไรดีไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนะคะ คนบอกว่าไม่รู้เรื่องแบบว่าคนได้แม่ค้าขายเสื้อผ้าไม่ได้ค้าขายอะไรกันนะคะ ก็จะบอกว่าโอ้ยขายเสื้อผ้าขายง่าย จริงๆมัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดนะคะ แต่ว่าเราจะปรับตัวนะคะ ปรับตัวเข้ากับธุรกิจของเรายังไง และปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เราชอบยังไง สิ่งที่เรารักยังไงนะคะ ไม่ว่าใดๆ ไม่ว่าอะไรก็ตาม มันไม่ได้ง่ายนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่เรายกให้ดูนะคะ เสื้อสี อ่า เหมือนอย่างที่ยกให้ดูก็คือแบบ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ เหมือนอย่าง เหมือนอย่าง เหมือนอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนอย่างเนี้ย เราใส่สีที่เราใส่คือเป็นสีกะปินะคะ อันนี้คือเรายกให้ดูแล้วนะคะ ลูกค้าก็ อืม มันไม่รู้ยังไงสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเวลาเราใส่ให้ดูเนี่ยค่ะ คืออันนี้คือเราใส่ เนี่ย อันนี้คือเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสวมเลยแล้วก็ใส่เลยผ้าถุงก็คือคาดเลยนะคะแล้วมีกางเกงข้างในตัวนึงเนี่ยค่ะเนี่ย คือสวยเลยสวยประมาณนี้นะคะ อ่าแขนเนี่ยพอเวลาเราใส่แขนยกอะค่ะคือลูกค้าบางท่านก็ว่าอุ้ยแปลกๆนะแต่จริงๆอะแขนยกอะเวลาเราใส่ขึ้นมาแล้วมันทำให้เราดูมีทรงนะคะดูแบบว่าดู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 มาตรฐานมากขึ้นอะแขนมันจะยกขึ้นมันจะดูแบบไทยเรือนต้นอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะยกแขนเนี่ยทุกวันนี้คือต้องขยับ ขยับราวเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าไอ้ที่เคยทำราวไว้อะมันแคบไป <laughs> มันไม่พออย่างงี้นะเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยพอเวลาเราใส่ขึ้นมันก็จะสวยแบบนี้นะคะคือเสื้อมันทรงสวยนึกออกไหมคะเวลาเราใส่ขึ้นแล้วมันก็จะสวยอันนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะเนี่ย ลายที่ดาวใส่คือเป็นคอกลมนะคะคอกลมแขนสามส่วนเรียกว่าดอกแก้วสามมิตินะคะสีที่ใส่คือสีกะปิผ้าถุงก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะลาย อย่างนี้ลายไทยเรือนต้นอย่างนี้นะคะลายไทยเรือนต้นเนี่ยค่ะจะมีแบบว่า มีมีมีตะข่ายตะข่ายในตัวผ้านะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราใส่มันก็จะเลือกสีที่เข้ากับผ้าถุงเรานะคะเนี่ยค่ะสีของเสื้อสีของผ้าถุงเนี่ยมันเยอะเพราะนั้นจะต้องเลือกสีผ้าถุงที่เข้ากับเสื้อแล้วมันจะสวยนะคะลูกค้าก็จะใส่สวยแบบนี้นะคะเสื้อนะคะ หนึ่งพัน บาทผ้าถุงสี่ร้อยเก้าสิบก็จัดชุดนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสวยๆแบบนี้ลายที่แม่ค้าใส่คือลายดอกแก้วสามมิตินะคะสวยนะคะแต่ถามว่าลูกค้าเคยซื้อประจำเนี่ยถามว่าบางท่านซื้อไหมซื้อนะคะซื้อไปบ้างแล้วนะคะซื้อไปบ้างแล้วไซส์อาจจะไม่ครบนะคะไซส์อาจจะไม่ครบลูกค้าท่านใดจะซื้อก็ถามนิดนึงนะคะเพราะบางทีแบบว่าส่งรูปมาถามขออนุญาตเลือกมาสักสองสีเวลาสั่งสินค้านะคะขออนุญาตเลือกมาสักสองสีเพื่อความสบายใจของแม่ค้าถ้าลูกค้าสั่งมาก็บางทีสีมันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลือกมาสักสองสีนะคะแจ้งเผื่อไว้ก่อนเผื่อท่านใดจะถามว่าเอ้าสีนี้มีไหมสีนั้นมีไหมอย่างเงี้ยค่ะเลือกมาสักสองสีสีที่แม่ค้าใส่คือสีกะปินะคะเนี่ยค่ะเป็นสีกะปิอย่างนี้นะคะเสื้อสวยแต่นี้เพราะนั้นก็คือเนี่ยต่อไปคือสีเหลืองนะคะเนี่ย เหลืองดอกคูณ นะคะเนี่ยคือเหลืองดอกคูณอ่าที่ดาวยกให้ดูนะคือเหลืองเหลืองดอกคูณเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปจะใส่ให้ดูสีเหลืองดอกคูณสวยคือเสื้อนะเวลามันใส่ขึ้นมามันสวยเพราะว่าเราเข้าเนื้อนะคะลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าพี่คันคือพี่คันมากเลยคือคือจริงๆอ่ะคือเสื้อน่ะ เนี่ยค่ะอันนี้คือดาวอ่ะเนี่ยคือมันมันมันเขาเรียกว่าเสื้อเนี่ยเป็นงานเป็นงานเป็นงานลูกไม้นะคะอันนี้คืองานลูกไม้เพราะนั้นเวลาเราเนี่ยค่ะมีเหงื่อนะคะเรามีเหงื่อเราร้อนอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อเนี่ยมันสัมผัสกับตัวเราเนี่ยค่ะเป็นบ้างนะคะที่รู้สึกเคืองเคืองคันๆนะคะเคืองเคืองคันๆเป็นบ้างเป็นนะคะถามว่าลูกค้าหลายๆท่านเป็นไหมเป็นนะคะแต่พอเวลาเราซักนะคะเราซักธรรมดานะคะเราตีแฟบให้แตกตีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะตีให้เป็นฟองเลยนะคะเราเอาเสื้อไปแช่ขยี้ขยี้เราธรรมดาอย่างนี้นะคะขยี้ขยี้ขยี้เราให้ทั่วๆเลยนะคะแล้วก็เอาไปตากในที่ร่มลมโกกนะคะถ้าจะเกิดว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ากลัวคันมากอะทำสักสองสามรอบก็ได้ค่ะขยี้แล้วก็ ซักแล้วก็เอามาขยี้แล้วก็ซักอีกทีนึงอย่างนี้นะคะทำสักสองสามรอบนะคะมันก็จะนิ่มนะคะเพราะว่าซับในคือเขาจะนิ่มอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะเป็นแต่ผ้าทอตรงนี้เองนะคะบางทีคือมันมันมันเป็นขุยได้นะคะขุยได้มันก็จะเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะมันแหลมๆอาจจะทิ่มเนื้อเรานะคะอาจจะเป็นแต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยซักดูแลรักษาแบบซักแล้วก็ขยี้แล้วก็เอาไปรีดแล้วก็ตากนะคะตากเสร็จแล้วเอามารีดรีดข้างในนะคะ รีดข้างในก่อนนะคะแล้วมารีดข้างนอกอีกทีนึงนะคะสักสองสามหนเนี่ยก็ก็จะหายคันนะคะคือไม่ได้คันอะไรขนาดนั้นถามว่าตัวเราเองอ่ะเลือกเสื้อผ้าที่มันคันมาไหมมีนะคะเคยเคยเคยลองเคยลองเสื้อผ้าที่แบบว่าคันๆก็เคยค่ะแต่ว่าพอเรารู้ว่าคันแล้วตัวเราเองรับไม่ได้นะคะเพราะนั้นลูกค้าก็ก็ก็ลูกค้าเราก็คิดว่ารับไม่ได้เหมือนกันต่อให้สวยขนาดไหนถ้ามันรับถ้ามันคันก็คือไม่อยากใส่เข้าใจค่ะแต่ในทางนี้คือลูกค้าบางท่านป่วยอย่างเงี้ยค่ะคือเราป่วยแล้วก็ผิวผิวคือผิวเราป่วยอ่ะผิวเราแพ้อะไรไม่ได้เลยผิวเราสัมผัสอะไรไม่ได้เลยคืออันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะเพราะถ้าลูกค้าที่เป็นลักษณะแบบนั้นอย่าเลือกนะคะอย่าเลือกเสื้อลูกไม้นะคะเพราะเสื้อลูกไม้เนี่ยคือการชนผิวเราอย่างเงี้ยค่ะเป็นบ้างนะคะเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะ ป้ายอย่างเงี้ยค่ะป้ายป้ายติดอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเราเองก็คือป้ายแบรนด์ป้ายยี่ห้อคือไม่ได้เลยนะคะคือโดนหลังไม่ได้คือต้องตัดออกเลยตัวเราเองนะคะคือเป็นขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าถ้าลูกค้าบางท่านแบบ นิดนึงหน่อยนึงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่สนับสนุนให้ใส่นะคะเพราะว่าเพราะนั้นก็มองคนอื่นสวยไปเราไม่ต้องสวย <laughs> เพราะว่าผิวเรามันไม่ได้นะคะแต่ถ้าลูกค้าบางท่านส่วนใหญ่ทั่วๆไปมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยค่ะหนึ่งในร้อยหนึ่งในสิบเนี่ยคือ ไม่เคยเจอนะคะส่วนใหญ่ก็คือโอเคกันทุกคนนะคะแต่ว่าต้องถ้าเราเปิดใจแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดใจใดๆก็ตามนะคะคำถามจะต้องตามมาว่าดีไหมอันนู้นนั้นไหมแต่ถ้าเราเปิดใจคือมันจะไม่มีคำถามนะคะจะลองจะลองฉันจะลองดูอย่างนี้นะคะแต่ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่บางท่านยอมนะคะยอมเปิดใจแต่ถามว่าเวลาเราเวลาเราเปิดใจกับสินค้าที่ร้านอะสินค้าที่ร้านเราเนี่ยเราก็เลือกสินค้าที่ดีที่สุดมาขายให้นะคะเพราะว่าเวลาเวลาเราขายให้พี่ไปแล้วเราเราก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เคยคิดจะขายให้พี่ตัวเดียวแน่ๆนะคะชีวิตนี้พี่ต้องซื้อกับหนูไปตลอดแน่ๆเลยนะคะหนูลงหน้าไว้ทุกคนเลยนะคะใครซื้อสินค้าร้านหนูไปต้องติดใจหนูนะคะ <laughs> ต้องมาซื้อหนูตลอดนะคะเพราะว่าของหนูสวยจริงๆนะคะเดี๋ยวทำสีอื่นให้ดูนะคะอันนี้คือสีที่แม่ค้าใส่คือสีกะปินะคะเสื้อ หนึ่งพัน บาทนะคะผ้าถุงสี่ร้อยบาทนะคะจัดเข้าชุดชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแบบนี้นะคะเวลาจะสั่งก็บอกว่าลายดอกแก้วสามมิติสีกะปิแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยค่ะสวยแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวย ขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวทำสีเหลืองให้ดูค่ะใส่ให้ดูทุกสีเลยนะคะเพราะเวลารีวิวอะยกขึ้นให้ดูเขาไม่เห็นนะน้องดาวเอาใส่ให้ดูหน่อยอย่างนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ